GerwinAsilo ทักษะโคตรสูง มนุษย์ที่เร็วไม่แพ้เทนชิน
自分からいけるでしょうか。
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 200,000 Subscribe และมุ่งสู่ 300,000 ใน TikTok
ไม่รู้ว่าเทนชินเขาหมดความท้าทายในการต่อยคิกบ็อกซิ่งหรือว่าศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ทั้งแขนทั้งขาไปแล้วหรือเปล่า เหมือนตอนนี้เขาจะมุ่งมาทางของ boxing ซะส่วนใหญ่ แต่อย่างที่เรารู้ครับมูลค่าของ boxing นั้นนักสู้แต่ละคนเนี่ยค่าตัวสูงมาก คือมันมีช่วงแบบระยะห่างอะเยอะ คือสมมติมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่ง ค่าตัวมันอยู่ที่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนไปจนถึงหลักล้านหรือ 10 ล้าน แต่เทนชินก็ทำได้สูงกว่าคนอื่นๆเขานะครับ เทนชินทำไปถึง 20 ล้าน แต่ถ้าเกิดเขาหันมาต่อยฝั่งของ boxing อย่างเดียวจริงๆเนี่ย คือ boxing เนี่ยค่าตัวมันที่เราได้เห็นกันอยู่นะครับ ก็มีแมนนี่ปาเกียวก็ 800 ล้านต่อไฟต์ฟลอยด์ก็พันกว่าล้านต่อไฟต์คือเห็นไหมมันจะมีช่วงระยะห่างของมันที่แบบผิดกันลิบลับเลยนะครับ ก็กำลังคาดเดาว่าเทนชินน่าจะไปฝั่งนี้แน่เลย ดูฟอร์มของเทนชินเมื่อเจอกับของแข็ง
ออกมาก่อนแล้วครับนี่คืออาซิโล ปะทะกับเจ้าคนนี้นี่คือเทนชิน ออกมาอย่างอลังการงานสร้างเริ่มต้น เทนชินนั้นมีหมัดแจ็บที่รวดเร็วนะครับ คนผู้นี้ ความเร็วไม่แพ้กับเทนชินแน่นอน เร็วนะดูให้ทันนะ การออกหมัด เขาดวลกันเป็นจังหวะจังหวะ เท้าของอาซิโลเนี่ยเร็วมากนะครับ cross แล้วก็ การ move ต่างๆเนี่ยเขาแก้เทนชินมาเป็นอย่างดีอ่ะ โอ้โหแล้วดูเวลาเดินดิ 1 2 จับ โอ้ยชิงกันเป็นแบบช็อตๆอะว่าช็อตนี้ใครได้ช็อตนี้ใครได้อะ เป็นเสี้ยววินาที โดน แจ๊บโอ้ยนี่ไงลูกแก้ของ อาซิโล เทนชิน ยับยับ นี่อัดลำตัว โอ้โห คือต้องมีพื้นฐาน สมัครเล่นแน่นอนอะดูแล้วอะ เจ้าอาซิโลเนี่ยแต่เทนชินก็ปกติเจอแต่คนที่ มีความเร็วน้อยกว่าเขานะครับ แต่อาซิโลโอ้โหแล้วดูดิการหลบหมัดของอาซิโล ดูการ์ด โอ้ยโดนเทนชินก็แก้ครับ อาซิโลก็ต้องหาทางแก้เทนชินบ้าง นี่ดู การ roll hook ของอาซิโร่ ปังปังสองหมัด เข้าโอ้โหไอจังหวะที่เข้าเมื่อกี้เห็นไหม แอบเปลี่ยนมุมในการยืนด้วยอาซิโร่ อีดภาพช้า ลุยต่อในยกถัดมา แยบแยบ โอ้โหเหมือนเป็นการแยบวัดระยะมากกว่าแต่เทนชินเนี่ย คือจะแยบให้โดนนั่นแหละ แยบ โอ้โดนนี่ไงโดนลูกแก้ อาซิโร่ยู น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเทนชินเนี่ย หมัดแยบค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็เลยแก้มา โอ้โห คือเข้าก่อนสองหมัดก่อนที่จะเปลี่ยนมุมอ่ะอาซิโร่อ่ะ พอเปลี่ยนมุมปุ๊บก็คือสวนอีกหมัดหนึ่ง เนี่ย โดนเลย เทนชินโอ้โหมีบางยกที่ผมว่าเทนชินแบบ เหมือนอาซิโร่จะนำอ่ะ แต่ว่าก็มีบางยกที่ เทนชินดูดี บอกไม่ถูกเลยอ่ะ ลำตัวสองทีเอี่ย แล้วก็ cross ตามไปเทนชินก็ถอยได้ทัน นี่โดนนับเลย ลุยต่อ คืออาซิโร่ดันไปเสียนับเมื่อกี้อ่ะ คือถ้าไอ้นับเมื่อกี้ไม่เสีย ผมว่าทรงดีแล้วนะ เผลอๆจะโค่นเจ้าเทนชินนี้ได้อ่ะเดี๋ยวรอดูดิ ยังไม่หมดเวลา อ้าวลุกมาน่าจะเป็นจังหวะลื่นนะครับเมื่อกี้ นี่จังหวะภาพช้าก่อนหน้านั้น แล้ว อาซิโร่ยังไงอยู่ตรงมุมแต่ต่อยมาเหอะ ถึงแม้จะอยู่ตรงมุมแต่ว่าดูการ movement นี่การสลิปกันโอ้ย การพลิกออกสวยมากเลย แล้ว ผู้ชนะคือเทนชิน ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 200,000 Subscribe และมุ่งสู่ 300,000 ใน TikTok
เจอคนต่อยแม่นเจอคนที่หาช่องต่อยได้ดีเทนชินก็แทบแย่เหมือนกันนะแต่ก็ดีที่เขามีความเร็วติดตัวก็เลยค่อนข้างได้เปรียบคนอื่นในเรื่องนี้นะครับแต่ต้องยอมรับครับว่าวิธีการใช้หมัดของเทนชินถ้าเทียบกับนักชกญี่ปุ่นคนอื่นๆเนี่ยผมว่าบางทีเทนชินอาจจะไต่ขึ้นไปถึงนาโอยะหรือเปล่าคุยเล่นๆนะอาจจะไปถึงหรือเปล่าแต่ก็นาโอยะต้องยอมรับว่าตอนนี้เขาไปไกลจริงๆนะถ้าเกิดนาโอยะปะทะกับเทนชินในกติกา boxing น่าจะสนุกนะถามว่าเทนชิน จะหลีกเลี่ยงไหมผมคิดว่านะขนาดกับฟลอยด์เขายังกล้าต่อยเพราะฉะนั้นในเรื่องของใครกลัวใครไม่น่าจะมีและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม